ช่วงนี้เห็ดรวมอยู่แถวบ้านกำลังออกหลายอยู่บนภูเขาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยกับน้ำหอมและกะพ่อบ้านข่อยกะสิพาพี่พาน้องขึ้นภูหาเห็ดอีกคือเก่านั่นล่ะจ้า มาพ้อแล้วหมู่แรกแหกหมานว่ามื้อนี้สิบ่พ้อเห็ด เพราะว่ามาตำหลังเพิ่น ด้วยมื้อเช้าเพื่อสิส่งอีนางน้อย อีนางน้อยก็งอแงบ่อยากไปโรงเรียน เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าอีนางน้อยพอได้ยินพ่อกับแม่ชวนกันไปหาเห็ด เพิ่นก็อยากมานำ ก็เลยบอกกับอีนางน้อยว่า เออ วันเสาร์อาทิตย์พ่อกับแม่จั่งจะพาไป มื้อนี้ข่อยกับพ่อบ้านมาหาเห็ดอยู่ทางภูวัดอยู่แถวบ้านนี่ล่ะจ้า มื้อวานข่อยก็สิมากับอีแม่ แต่ว่ามื้อนี้จะพาพ่อบ้านมานำ เพราะว่าพ่อบ้านของข่อยเพิ่นก็มักหาเห็ดคือกัน มื้อนี้มาจอดรถอยู่เทิงภูวัดก็บ่ทันได้เห็น เห็นมอไซค์คันหนึ่งก็เลยพากันเว้าว่ามื้อนี้เฮาต้องได้เห็ดแน่นอน เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันได้ขึ้นมาหลาย พอขึ้นมาแล้วก็บ่อยากเชื่อสายตาพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้างัวหลายคักขนาด หลังจากก่อนหน้านี้เด้อ ซุมข่อยกับพ่อบ้านนี่มาจอบเห็ดเกือบซุมื้อ จนยาพ่อบอกว่าเห็นสองผัวเมียนี่มาจอบเห็ดซุมื้อ กินเห็ดตลอดซุมื้อน่ะมันบ่เบื่อบ่เพิ่นว่า เลยตอบยาพ่อไปว่า โอ้ย มาซุมื้อก็บ่ได้ดอกยาพ่อ ก็ได้ แต่ว่ามาจอบ พอบ่มาจอบสองสามมื้อเท่านั้นล่ะ ได้ยินข่าวว่าพี่น้องไททางอื่นหาบเมือ นี่ก็เสียใจก็ฟ้าวขึ้นมาตั้งแต่เช้า ก็สายอยู่ซุมื้อเพื่อสิมาฮอด หลังจากนั้นเคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย สงสัยว่าดอกบานๆใหญ่ๆเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เหลือแต่ดอกไข่เฮาก็ใหญ่ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามื้อนี้อยากกินป่นเห็ดไข่แฮง ภาวนาอยู่ในใจว่าขอจักสามสี่ดอกพอได้ป่นตอนเช้ากินสายๆนี่นะ เก็บไปเก็บมามีซุรุ่นเด้อเห็ดนางแหล่ เห็ดหน้าแหล่ช่วงนี้ก็ออกเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย หมู่ห้าหมู่ ไทเคลียร์ไปลาวเคลียร์มาพี่น้อง อุปกรณ์หาเห็ดดินของเฮานี่ก็สิบ่มีหยังหลายเด้ มีกะต่าหน่วยหนึ่งแล้วก็ไม้เขี่ย เอามีดมาตัดตีนนำ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดตีนนี่จะเฮ็ดให้เห็ดของเฮาเนี่ยมันแหยะได้ เห็ดรวมนี่บอกได้เลยว่า โอ้ย ถ้าล้างบ่รอดนี่มันแหยะ ฟังจากชื่อนี่ก็บอกได้เลยว่าเห็ดดินพี่น้องเอ้ย ถ้าล้างบ่ดีนี่แหยะแน่นอน เวลาล้างเฮาต้องใส่น้ำกะละมังใหญ่ๆ ค่อยๆเอามือเขี่ย ค่อยๆเอามือเกาขี้ดินออก ล้างใจเย็นๆ บางคนก็บอกว่าต้มน้ำร้อนลวก แต่ว่าข่อยว่าถ้าเฮาต้มน้ำร้อนลวกนี่รสชาติของเห็ดมันจะเปลี่ยนแปลงไปเด้ มันก็สิบ่คือเห็ดสดๆที่เฮาเอาไปแกงเอาไปนึ่งเลยจ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีคักพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินปรอยๆ บ้านข่อยบอกว่าลาวมักบรรยากาศแบบนี้แฮง เพราะว่าถ้าแดดออกนี่ลาวบ่สู้แน่นอนลาวว่า ย่างเข้าหลืบหิน ย่างเข้าซอกเข้าซอยก็พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย ของดี แนมเห็นตั้งแต่ไกลล่อตาล่อใจพี่น้องเอ้ย เป็นเห็ดไข่เหลือง หรือว่าเห็ดไข่หน้าเขียวนั่นเอง ดอกบักใหญ่ใหญ่พี่น้อง ข่อยก็บ่เคยพ้อเคยเห็นดอกอีหยังสิมาใหญ่ปานนี้ กำลังใหญ่กำลังงามเด้อพี่น้อง บอกได้เลยว่า อุ้ย ดอกเดียวนี่ป่นเนี่ยเต็มครกพู้นเด้ เต็มครกนี่ต้องเอาอันอย่างอื่นใส่นำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเห็ดดอกเดียวนั่นล่ะ เว้าไปเว้ามาก็เห็ดมื้อนี้ก็งามหลายพี่น้อง ย่างขึ้นมาอีกจักคราวหนึ่งก็พ้อเห็ดหน้าแหล่คือเก่า ขนาดทางย่างไปย่างมาก็ยังเหลือตาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เกือบมันว่าเฒ่าตุยเอาเมือบ่ได้ จับเบิ่งแล้วดอกมันก็ยังแข็งทดๆอยู่ ข่อยกับพ่อบ้านก็เลยบอก อุ้ย เสร็จเฮาแล้วทีนี้ หม่องนี้อยากบอกพี่บอกน้องว่ามื้อวานนี้ข่อยก็ส่องเบิ่งแล้วกับอีแม่ แม่ส่องเบิ่งแล้วข่อยก็ส่องเบิ่งอีก บ่เห็นเห็ดจัก พอพ่อบ้านเพิ่นส่องลงไปมื้อนี้บัดป๊อ ด พี่น้องเอ้ย สะออนนำข่อยนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง แม่นหยังสิใหญ่ไวใหญ่วา นี่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าหมานไผหมานมันเนาะพี่น้อง อย่าว่าแต่คนมาหาเห็ดหลายเถาะ บ่ว่าจะเห็ดน้อยเห็ดหลาย คันเฮาหมานเฮาก็หมานคือเก่า บางทีเขาเจ้าก็บ่เห็นเห็ดซุดอกดอกพี่น้อง แล้วแต่ว่าผู้ใดจะเคลียร์ถืกเท่านั้นล่ะ เมื่อยแล้วก็ชวนพ่อบ้านย่างลงเมือก็พ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่หมู่นี่บอกได้เลยว่าดอกงามคัก จากนั้นก็ อู้ นี่ล่ะผลงานของเฮา ไปบาดนี้เอาไปล้างเตรียมตัวแกงจ้า